เอาล่ะกินเข้าไปแล้วทุกคน เป็น buff อะไรเนี่ย มันไม่เหมือนเป็น buff วิ่งนะ มันเหมือนเป็น buff อะไรก็ไม่รู้นะครับผมไหนลองนี้ลองดิ กระโดดเหรอโอ้กระโดดสูงทุกคน เป็น buff กระโดดสูงนะครับผม ดูฮะดูฮะเยี่ยฮู โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เยมาตั้ม Channel ครับผม วันนี้เราก็อยู่กับเกม Dude Theft Wars FPS Open World นะฮะหรือว่าเกม GTA การ์ตูนหรือว่าจะเรียกอะไรก็ได้นะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเรียก Dude Theft Wars นั่นแหละนะตามชื่อเกมนะครับผมตอนนี้เนี่ยเดี๋ยว Dude Theft ทุยตอนนี้นะครับ Dude Theft Wars เนี่ยได้มีอัปเดตนะครับผมนั่นก็คือมันสามารถกินอาหารได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนมหรือว่าจะเป็น ผลไม้อะไรต่างๆนะครับตามร้านค้าสามารถกินได้นะครับ แล้วก็มี cloud save นะครับเราสามารถ save ได้แล้วนะครับ เราไม่ต้องมาแบบเริ่มใหม่หรือว่าลบเกมไปหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอะไรเงี้ยมันก็จะให้เรา save แบบเป็น save บน cloud แล้วนะครับเราจะได้ไม่ต้องไปเริ่มเล่นใหม่อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มี potion ให้เราเก็บด้วยนะครับผมซึ่งมันจะให้ พลังหรือว่า ability ต่างๆนะครับผมซึ่งมันจะอยู่ใน map นี่แหละให้เราไปหาดูเอานะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นเกมกันเลยนะครับผม Poxel Studio ภูมิใจนำเสนอ นี่ เพลงแห่งตำนานนะครับผมทางซ้ายบนนะ มันจะสามารถกดดูได้นะครับว่า save เรามาขนาดไหนแล้วนะครับ อย่างตอนนี้นะครับ mission ผมยังเป็น0/9นะครับ ยังไม่ได้สำเร็จ mission เลยสักอย่างนะ <laughs> มีตังค์อยู่751 บาทนะครับผมประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมเล่นเป็นเจ้าแจ็คคนเดิมเพิ่มเติมคือเราจะต้องไปหาของกินนะฮะมีตังค์700ไปซื้อปืนมายิงก่อนได้ไหมนะอยากยิงคนว่ะ <laughs> เดี๋ยวมาถึงก็ขอใช้สูตรเลยนะครับผม DUDEBOLT นะครับ Dude Bolt นะครับมันจะทำให้เราวิ่งเร็วนะ วิ่งเร็วมากเป็น The Flash เลยนะครับผมวิ่งไวมากวิ่งไวมาก เดี๋ยวเราจะลองไปที่ไหนก่อนดี มานี่ก่อนเลยนะครับผม มาที่นี่ครับ ที่เลมอนจุ้ยนะครับผมสวัสดีคุณจุ้ย แต่นี่มันชื่ออะไรวะแต่นี่ชื่อเลนนี่นะครับผมว่าไงคุณเลนนี่มีอะไรให้ผมกินเปล่าเอ้ยนี่ไงนี่ไง potion โอ้โหรู้สึกว่าจะใช้เงิน300เหรียญเลยนะครับผม <laughs> potion ราคา300 Titan Tonic ลองกินดูดิ ลองกินดูดิลองกินดูดิ โอ้ โหเดี๋ยว กินแล้วตัวใหญ่มากทุกคน <laughs> กินแล้วเราตัวใหญ่โคตรๆนะครับผมดูฮะ ตัวสูงขึ้นนะครับทุกคนไหนขอถ่ายรูปหน่อยดิ ขอเข้ากล้องถ่ายรูปหน่อยโอ้โหเราตัวสูงมากนะครับ เรากลายเป็นไททันนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ฮะทุกคนตรงบนโทรศัพท์เนี่ยเห็นไหมตรงนี้ มันมีเวลาบอกด้วยนะว่า buff เนี่ยมันจะเหลือประมาณเท่าไหร่นะครับผมมันจะเหลือกี่นาทีนะฮะ โอ้โห300อ้าว ถึงตัวจะใหญ่แต่ก็โดนรถชนตายอยู่ดี <laughs> <laughs> เฮ้ยเฟี้ยวฟ้าวอ่ะ มันคือ buff ทำให้เราตัวอ้วนตัวใหญ่นะครับผมเอาเรื่องจัดแล้วผมขับรถได้ไหมเนี่ย เอาไงอะ ขับรถได้เปล่า น่าจะขับได้อยู่นะ ไหนลองดูดิ อ้าวพอขับรถปุ๊บกลายเป็นตัวเล็กทันทีเลย <laughs> อะไรกันนี่ ไปซิ่งหน่อยซิ่งหน่อย แงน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 เดี๋ยวผมจะไปหาอะไรกินแถวดูดมาดดีกว่านะครับผม เพราะว่า พวกดูดร้านดูดมาดเนี่ยมันมีของขายใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับว่ามันจะมีอะไรให้เรากินบ้างนะครับผม โอเคเข้ามาข้างในนะครับอุ้ยเราก็ยังตัวใหญ่เหมือนเดิมว่ะ <laughs> buff เหมือนจะอยู่ได้นานอยู่นะทุกคนเหมือนอยู่นานอยู่นะฮะ นี่เราสามารถกินแอปเปิลได้นะครับเดี๋ยวลองกินดูดิ วู้ กินแอปเปิลได้นะครับแต่ว่ากินแล้วมันได้อะไรอ๋อนี่ไงนี่ไง เหมือนกับกินแล้ว HP มันขึ้นนะครับแต่ขึ้นเป็นสีฟ้านะครับ เนี่ยเห็นปะเนี่ยมันขึ้นเป็นสีฟ้าแถบสีฟ้าขึ้นมานะครับเหมือนกับว่าเสริมเกราะหรือเปล่าเสริมพลังอะไรแบบนี้นะครับไหนลองกินองุ่นดิ องุ่นกินได้ไหม องุ่นก็กินได้นะครับผมนะให้พลังเราเหมือนกันนะฮะโอ้กินได้ยันกระเทียมมาทุกคน <laughs> เฮ้ยแต่ว่ากระเทียมตั้ง50ว่ะ ค่อนข้างแพงนะครับผมมะนาวอะ มะนาวกินฟรี เอ้ยกินมะนาวฟรีครับผมเอาเรื่องจัดเอ้แต่ว่ามะนาวมันไม่ได้ค่าอะไรเลยนะ มันกินแล้วมันเฉยๆอะนะครับผมฟักทองกินได้ไหมฟักทองกินได้แต่ว่าใช้เงิน500 <laughs> ไม่ไหวอะผมมีตังค์ไม่ถึงเดี๋ยวขอยืมตังค์หน่อยแล้วกัน มีแค่469 บาทเอง เดี๋ยวผมไปหาตังค์เพิ่มก่อนแล้วทำไมเราวิ่งช้าลงวะ หรือว่าสูตรดูดโบอ้าวชิบหายแล้วออกไม่ได้ <laughs> เดี๋ยว ผมต้องใช้สูตร ANT DUDE and dude and dude สูตร and dude มันก็จะตัวเล็กนะครับผม ประมาณนี้ อ้าวพอเราใช้สูตรมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมเลยว่ารู้สึกว่า buff จะเป็นเหมือนเดิมครับผม buff หายครับผมกลายเป็นตัวเล็กเหมือนเดิมเลยฮะอะไรครับเนี่ย <laughs> ไปดูร้านแฮมเบอร์เกอร์ดีกว่าร้านแฮมเบอร์เกอร์มีอะไรให้กินบ้างเนี่ยครับผมว่าก็น่าจะมีเบอร์เกอร์แหละร้านแฮมเบอร์เกอร์ก็ต้องมีเบอร์เกอร์สิพี่อั๋นก็ถามได้นะนี่เบอร์เกอร์100 เหรียญนะครับผมกินดูดิ กินได้กินได้ เป็นไง ไม่มีอะไรเลย <laughs> กินได้ครับแต่ว่าไม่มีอะไรเลยครับผมอะไรครับเนี่ย กินได้กินได้แต่ว่าไม่มี buff อะไรนะ แล้วคือ buff ตัวอ้วน ผมหายไปไหนอะ ตอนนี้กลายเป็นตัวปกติแล้วอันนี้อะไรอะกินได้ไหมอะเหมือนเป็นอะไรไหมเหมือนเป็นแซนด์วิชเลยนะครับผมกินไม่ได้กินไม่ได้ เดี๋ยวผมขอยืมรถหน่อยแล้วกันนะครับผมรถใครก็ไม่รู้อยากขอยืมหน่อย เดี๋ยวผมจะลองไปตรงนู้นตรงนู้นมันจะมี potion ไหมนะครับผมว่ามันน่าจะมีนะอ้าวคว่ำ <laughs> คว่ำไปแล้ว ไปขอซิ่งรถหน่อยแล้วกันนะครับผม เงี้ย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 เฮ้ย ผ่านเจอ UFO พอดีเลยว่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าในนี้มันจะมี potion ไหมผมว่าในนี้ในห้องทดลองเนี่ยมันน่าจะมีนะเพราะว่า มันเป็นที่ที่น่าจะมีอ่ะทุกคนนะครับ อันนี้ปุ่มซอมบี้อ่ะยังไม่กดยังไม่กด ไหนดูดิ พยายามมองหานี่ป่ะ potion ออโน potion 350 เหรียญนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาดูโบออกก่อน เผื่อกินแล้วมันวิ่งเร็วนะครับตอนนี้เราวิ่งปกติแล้วนะ ไหนลองกินดูซิ potion 350 เหรียญนะครับ กินเข้าไปฮะ ไหนเป็นไง โอ้ เหมือนเราได้พลังเยอะขึ้นนะครับผมเหมือนกับว่าเราแข็งแกร่งขึ้นนะทุกคน เอาเรื่องจัดๆครับเป็น potion แบบว่าเพิ่มความแข็งแรงนะครับผม เอาเรื่องเอาเรื่องแล้วมีแค่นี้หรอ เหมือนจะมีแค่นี้นะทุกคน potion มีแค่นี้ <laughs> เหมือนเราแข็งแรงขึ้นว่ะเราตบแบบตบคนทีเดียวตายเปล่าวะ ถ้าตบคนทีเดียวตายก็น่าจะมันอยู่นะทุกคนเดี๋ยวผมไปลองดูก่อนนะครับผม ไปลองตบคนดูดิว่าตบทีเดียวจะตายไหม <laughs> ผมว่าน่าจะเอาเรื่องอยู่นะ ไปเดี๋ยวไปลองดูเดี๋ยวไปลองดูรู้สึกว่า potion แต่ละ potion เนี่ยจะค่อนข้างใช้เงินแพงพอสมควรนะครับหลักร้อยเลยนะแต่ถ้าเกิดเป็นพวกผลไม้ผลอะไรเงี้ย ใช้เงินไม่เยอะนะครับเดี๋ยวผมขอลองตบคนหน่อยดิ เอาไม่ทีเดียวตายอ่ะ ต้องใช้หลายทีอ่ะ ยังไงแล้วเนี่ย ไหนผมแข็งแรงจนแบบว่ารถชนไม่ได้ใช่ไหม เราแข็งแรงว่ะ รถชนเราไม่ได้ทุกคน คอยดูนะคอยดูนะผมจะปล่อยให้รถชนผม ดูนะดูนะ ดูดิ รถไม่สามารถชนเราได้อ้าว กำลังพูดอยู่เมื่อกี้ว่ารถไม่สามารถชนได้ <laughs> กลายเป็นว่ารถชนได้ปกติเฉยเลย <laughs> อะไรกันเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวผมขอพิมพ์สูตรก่อนDAY นะครับเปลี่ยนให้มันเป็นตอนเช้านะผมชอบตอนเช้ามากกว่านะครับไม่ค่อยชอบตอนที่มันมืดๆค่ำๆสักเท่าไหร่นะครับผม มีแฮมเบอร์เกอร์กินละนะครับผมแล้วก็มีอะไรกินอีกอะ โอ้ผมอยากลองกินฟักทองว่ะทุกคนไม่รู้ว่าฟักทองมันจะ กินแล้วได้อะไรนะครับผมไหนพอดูร้านกล้วยหน่อยดิ ร้านกล้วยมีอะไรกินป่ะขอหยิบเงินก่อนเลยอันดับแรก มีกล้วยนะครับราคา300นู่นแน่ กินกล้วยไหมกินกล้วยราคา300แต่ผมว่ามันไม่น่าจะได้ buff อะไรนะคิดว่าไม่น่าจะได้ buff นะครับแต่คิดว่ามันกินได้แหละแต่ว่ามันไม่น่าจะได้ buff แหละ ไหนไปลองร้านนี้นะร้านเหล้าเอ้ยร้านเหล้ามันน่าจะมี potion นะ เพราะว่ามันเป็นร้านขายเครื่องดื่มไงใช่ไหม ให้มีจริงด้วย อันนี้อะไรอะ อโนพอชั่นแต่ว่า AD นี่คือโฆษณานะครับ รู้สึกว่าถ้าเราจะกินคือเราต้อง ดูโฆษณานะครับผม อันนี้เรากินไปแล้วเนี่ยอโนโพชั่นเนี่ยก็คือทำให้กล้ามใหญ่นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรอะ Springy Sprint Springy Sprint เหมือนอารมณ์ประมาณว่าวิ่งเร็วหรือเปล่า เดี๋ยวผมเอาดูดโบออกก่อนเดี๋ยวผมเอาดูดโบออกเดี๋ยวผมพิมพ์ผิดเดี๋ยวผมเอาดูดโบออกนะครับ แล้วก็ลองกินดูแต่ว่าต้องดูโฆษณานะครับเดี๋ยวขอดูโฆษณาสักครู่นะครับผม เดี๋ยวเราลองดูซิว่าเราจะได้เป็น buff อะไรนะครับ เอาล่ะกินเข้าไปแล้วทุกคน เป็น buff อะไรเนี่ย มันไม่เหมือนเป็น buff วิ่งนะ มันเหมือนเป็น buff อะไรก็ไม่รู้นะครับผมไหนลองนี้ลองดิ กระโดดเหรออู้กระโดดสูงทุกคน เป็น buff กระโดดสูงนะครับผม ดูฮะดูฮะเยี่ยฮู <laughs> กระโดดโคตรสูงนะทุกคนนะตอนแรกก็คิดว่ามันจะเป็น buff วิ่งเร็วนะฮะกระโดดสูงมากทุกคน กระโดดสูงจัดๆอ่ะอ๋อเอาเรื่องเอาเรื่องให้ผมชอบอันนี้ว่ะ กระโดดสูงดีนะครับผม ในนี้แล้วมี buff อะไรหรือเปล่า ลุง ลุงหวัดดี ขอตบทีนี้หมั่นไส้ <laughs> ลุงบอกมึงตบกูทำไม กูไม่ได้ทำอะไรมึงเลย เดี๋ยวเอาดูดโบใส่ก่อน รู้สึกว่าวิ่งช้าแล้วไม่ได้มันไม่ทันใจนะครับ โอ้พอเอาดูดโบมาใส่กับการกระโดดสูงนี่ทำให้เราแบบว่า วิ่งเร็วแล้วก็กระโดดสูงคือแบบดีมากนะครับผมเดี๋ยวเราออกดิออกแบบไม่ save แล้วก็เข้าใหม่ดูซิว่าเงินมันจะยังอยู่ไหมเอาเงินเหลือแค่110เนี่ยผมก็นึกว่าเงินยังอยู่แบบ700อะไรอย่างงี้ แสดงว่ามัน auto save ตลอดเนี่ยครับผม <laughs> แล้ววิธีหาเงินนี่ต้องไปทำงานเนี่ยผมไม่ใช่อะไรขี้เกียจไปทำเนี่ยเอาอารมณ์ประมาณนั้นแหละผมอะ โอ้ถ้าอยากกินฟักทองอะอยากรู้ฟักทองมันกินแล้วมันได้ดีไหมอยากรู้มันกินแล้วมันจะกลายเป็นอะไรเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวผมไปหาตาจุ้ยก่อนตาจุ้ยผมเรียกตาจุ้ยว่ะติดเรียกตาจุ้ยไปแล้วนะมาดูซิว่า potion แกมีอะไรขาย อันนี้เป็น potion Blitz นะครับผม Blitz นี่น่าจะเป็นแบบว่าวิ่งเร็วนะ คิดว่าน่าจะใช่นะครับ เดี๋ยวผมไปหาเก็บเงินก่อน ผมได้เงินมาแล้ว250ผมพร้อมกินแล้วครับผม เอากินเลย กิน potion เข้าไป อ้าววิ่งเร็วจริงๆด้วยทุกคนไม่ต้องใช้สูตรนะครับผม โอ้แต่ว่าเสีย200นะ เอาเรื่องไหมล่ะ200เลยนะ <laughs> วิ่งเร็วจริงวิ่งเร็วจริง อันนี้ไม่ได้ใช้สูตรนะครับผมมันเป็น buff นะ เอาเรื่องเอาเรื่องวิ่งเร็ววิ่งเร็ว เอ้ย ขอจุ๊บจิ๊บเงินก่อนละกันนะฮะ ไหนมีเงินนะฮะเราเก็บไหม เก็บเงินเก็บเงินได้200แล้วทุกคน potion ราคาค่อนข้างแรงนะทุกคนต้อง ต้องแบบว่าเก็บเงินหน่อยละกันนะครับ ถ้าไม่งั้นก็ต้องมา potion นี้เป็น potion ฟรีแต่ว่าต้องดูโฆษณานะครับ บิดที่เรากินไปแล้วนะครับทำให้วิ่งเร็วนะครับผม สีม่วงนี่อะไร Snap Potion เฮ้ยมันคืออะไรวะแต่ต้องดูโฆษณานะอ้าวกดเลย โอเคครับกินเข้าไปแล้วครับทุกคน ดูสิ อ้าว เฮ้ยมาโผล่อะไรนี่วะเนี่ยเอาชิบหายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมาโผล่นี่เฉยเลยเฮ้ย potion อะไรวะทุกคนกินแล้วมาโผล่นี่เฉยเลย <laughs> เดี๋ยว แล้วจะเอาหนียังไงเดี๋ยวไปเอาเครื่องบินดีกว่าไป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 เดี๋ยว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 ตำรวจมาเต็มเลยโอ้ไม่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 ขอโทษครับขอโทษครับ เดี๋ยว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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โห โอ้โห มันมาที่นี่เฉยเลยนะทุกคน โอ้ยังไงเลยเนี่ยเอาระเบิดตายอีกกู <laughs> โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ผมหนีก่อนผมหนีก่อน โอ้โห มันเป็น potion อะไรวะทุกคน <laughs> เฮ้ยรถสวาดเข้ามา เดี๋ยวขออนุญาตหนีตำรวจก่อนโอ้ my god เครื่องบินบินตาม เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเครื่องบินก่อนทุกคนหนีหนีหนีไม่ได้ไม่ได้ตำรวจจับตำรวจไล่จับ <laughs> มันทำไมให้เรามาเกิดตรงนี้วะเนี่ย โอ้โห ไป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  โอเคฮะ วู้ หนีก่อนหนีก่อนไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว หนีก่อนครับหนีก่อน โอ้ตำรวจเพียบเลยอยู่ๆมาโผล่ค่ายทหารเฉยเลยอะ <laughs> อะไรกันนี่ ตกใจหมดเลยนะครับผมเอาไปบินหนีก่อนบินหนีก่อน เดี๋ยวบินไปฝั่งนู้นก่อนละกันนะครับผม โอ้โหอะไรวะ ตกใจเลยทุกคน โอ้โห เราหนีได้ยังเนี่ย หนีได้ยัง รู้สึกว่าจะยังไม่ได้ เฮ้ยเหมือนมันติดดาวตลอดเวลาเลยนี่หว่า เราไม่สามารถหนีไปไหนได้เลยเว้ย potion ชื่อ Snap นะครับผม โอ้โหดูดินี่ขนาดบินมาฝั่งนี้แล้วนะ บินมาฝั่งนี้แล้วตำรวจยังตามอยู่เลยอ่ะ โอ้ my god ดูดิเฮ้ย <laughs> ตำรวจยังตามอยู่เลยนี่ขนาดบินมาฝั่งนี้แล้วเนี่ย โอ้โหยังไงเนี่ยต้องไปไฟกับตำรวจแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหงงเลย เดี๋ยวขับรถหนีดิขับรถหนี ดูสิว่าขับรถหนีได้ไหม ไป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 ขับรถหนีขับรถหนี คือดาวมันไม่ลดด้วยอ่ะทุกคน ดาวมันไม่ลงอ่ะ โอ้โห potion นี้อะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้โห ตำรวจมาเต็มเลย โอ้ หนีไม่ได้ครับ เป็น potion บ้าอะไรก็ไม่รู้ดิฮะดาวไม่ยอมลดครับ What the heck อะไรกันวะเนี่ย โอ้โหงงเลย โอ้โหงงเลยครับผมแล้วตำรวจแม่งมาไม่หยุดด้วยนะ <laughs> ตำรวจมาแบบมาตลอดเลยอะ อะไรกันนี่โอ้ยโอ้ยโดนรถเหยียบโดนรถเหยียบ โอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย
Stop right there, ma'am.
เดี๋ยว ต้องการเล่นกับผมใช่ไหม ยิงแม่มเลยยิงแม่มเลยยิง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  มาดิครับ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  มาดิครับมาดิครับ เอา ระเบิดมาระเบิดมา
Give up already, ma'am.
เอาระเบิดมาตายซะคือตายกันหมดนี่แหละ <laughs> เฮ้ยทำไงได้อะไม่งั้นต้องยอมโดนจับแล้วล่ะทุกคน ต้องยอมโดนจับอ่ะ คือแบบ เนี่ยดาวมันไม่ยอมลดเลยเว้ย ถึงจะไม่มีใครตามมาก็เถอะ เนี่ยดาวมันไม่ลดเลยอะ อะไรครับเนี่ย งงไปหมดแล้ว แล้วดูมาเรื่อยๆเลย <laughs> โอ้โห แล้วคือตำรวจจับตายอย่างเดียวด้วยนะ อ่ะเรายอมตายดิยอมตาย อ้าว ตำรวจฮอตกเองเฉย <laughs> อะไรกันเนี่ย โอ้โห เป็นบัฟที่ปวดหัวพอสมควรนะครับผมขออนุญาตออกแล้วกัน ถ้าเกิดว่าไม่ออกก็คงจะ ต้องรอจนกว่าจะตายนะครับ โอ้โหไม่ไหวจะเคลียร์ <laughs> มันเป็น potion ที่ อย่าไปกินนะครับที่มันเขียนว่า snap เนี่ยครับผม โอ้โหเป็น potion ที่แบบว่า ไม่ไหวอ่ะนะ กินปุ๊บไปโผล่ค่ายทหาร แถมตำรวจทหารไล่ยิงนะผม และดาวไม่ลดด้วยโอ้โห เอาเรื่องจัดๆนะครับ สำหรับใครที่อยากจะมันนะก็ลองไปทานได้นะครับกับ potion snap เนี่ยครับผมเนี่ยไอ้ snap potion เนี่ยขวดสีม่วงอย่าไปกินนะฮะ มันอันตรายมากเลย <laughs> กินแล้วมาไม่หยุดเลยโอ้โหอันตรายสุดๆนะครับผมว่า potion มันน่าจะมีประมาณนี้แหละทุกคนสำหรับวันนี้นะครับที่ลองให้ดูนะครับ Dude Theft Wars อัปเดตนะเดี๋ยวผมจะลองไปกินฟักทองดูนะทุกคนผมมีเงิน500นะเดี๋ยวจะมากินให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผม ว่ามันน่าจะได้ buff หรือเปล่าลองกินดูครับกินฟักทองโอ้โหกินไปแล้วฮะได้อะไรได้เกาะมาครึ่งหนึ่งนะครับผม <laughs> แล้วก็ได้กล้ามใหญ่นะฮะ ได้กล้ามใหญ่ขึ้นนะครับก็คือเหมือนกับว่ามีพลังเพิ่มขึ้นนะฮะ ฟักทองลูกหนึ่งเพิ่มพลังได้นะครับแล้วก็ ให้เกาะมาด้วยนะครับครึ่งหนึ่งนะครับผม ฟิลฟาวนะสำหรับใครที่อยากจะกินฟักทองนะครับผมว่าเอาไปกิน buff น่าจะดีกว่าสนุกกว่า <laughs> อ่ะประมาณนี้แล้วกันครับกับเกม Dude Theft Wars อัปเดตใหม่นะครับผมก็ลองไปอัปเดตแล้วก็ไปเล่นกันได้นะครับผมลองไปเก็บเงินแล้วก็ซื้อ potion มากินกันได้นะครับสนุกดีเหมือนกันนะครับผมโอเคครับวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับผมที่สำคัญเลยครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผมบ๊ายบาย